สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามคลิปทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมลูกอ๊อดที่ฟักเป็นตัวออกมาแล้วนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับลูกอ๊อดที่เห็นอยู่นี้นะครับ ไข่กบก็อายุได้56ชั่วโมงนะครับก็ฟักออกมาเป็นตัวลูกอ๊อดนะครับอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ตัวลูกอ๊อดที่เห็นนี้นะครับขนาดจริงๆแล้วนะครับเท่ากับ ไม้จิ้มฟันนะครับไม้จิ้มฟันที่ เราใช้จิ้มฟันนี่แหละครับพอดีเราใช้กล้องแล้วก็ถ่ายออกมาให้เห็นนะครับค่อนข้างที่จะขนาดเล็กมากนะครับอันนี้ก็ นะครับเพิ่งฟักตัวออกมาไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับ ก็เลย นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกัน นะครับหลังจากที่เราเปิดสแลมนะครับแล้วก็ให้แสงแดดส่องลงที่ก้นบ่อ นะครับก็ฟักออกมาส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่ง ก็ยังไม่ฟักนะครับนี่ก็จะเข้า3วันนะครับ ดูท่าทางแล้วอาจจะไม่ฟักทั้งหมดนะครับ อาจจะมีไข่บางส่วนที่เสียนะครับ ไข่ที่เสียอาจจะสาเหตุมาจากหนึ่งนะครับเชื้อไม่ได้ผสม นะครับอันที่สองก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ไข่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็หมายถึงว่าที่อยู่ในท้องนะครับยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับถึงเวลาก็ไข่ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ไม่ฟักนะครับหรืออาจจะเป็นที่น้ำนะครับเพราะว่า น้ำก็เริ่มจะมีกลิ่นนะครับกลิ่นเหม็นคาวนิดหนึ่งนะครับสำหรับ บ่อที่ใช้ในการฟักไข่ของกบนะครับ ครับก็คงจะใช้เวลาอีก วันหนึ่งนะครับในการที่จะ ฟัก นะครับหรือว่าแตก ตัวออกจากไข่ ในส่วนที่เหลือนะครับ ก็อีกประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับเยอะพอสมควร นะครับที่เห็นขาวๆนะครับขาวๆนั้นก็คือส่วนไข่ที่ยังไม่ได้ฟักนะครับไข่ที่ยังไม่ได้ฟัก ก็ยังเหลืออยู่ในบ่อค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ คิดว่าเยอะกว่าส่วนที่ฟักออกมานะครับ อันนี้ก็56ชั่วโมงนะครับสำหรับไข่ที่ฟักออกมา รุ่นแรกๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ